เห็นหน้าโซดาไหมคะ ก็สวัสดีนะคะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชรซี่กับลุงคริสนะคะ ก็จะออกไปที่นากันนะคะ คือตอนนี้นะคะเราให้น้าๆของเรานะคะมา แล้วก็ตัวลุงคริสด้วยนะคะเขากำลังจะมาทำความสะอาดกันนะคะทำความสะอาดอ่าเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเตรียมนะคะ เตรียมบ้านนะคะเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนของเราจะเข้านะคะ ก็เลยอ่า ออกไปแบบว่าเช็ดอะไรฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนจะเข้านะคะ ก็หลังจากนี้น่าจะน่าจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะ ก็จะเข้าแล้วก็เลยจะไปเก็บแบบว่าฝุ่นเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเวลาที่นอนเข้าแล้วเราก็ไม่อยากให้มีฝุ่นเนาะ ก็ส่วนวันที่ที่นอนจะมาอะไรงั้นเดี๋ยวเราจะเฟรมให้ดูอีกทีนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็กำลังจะออกมา ใกล้ใกล้ถึงที่นาแล้วนะคะ อาหารของเราวันนี้ก็เห็นแม่บอกว่ามีแกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ส้มนะคะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาหรืออะไรนี่แหละ ป้าเพชรซี่ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เอาขนมจีนนะคะ ชอบซื้อขนมจีนมาฝากเขาว่าเจ้านี้ก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาไตปลานะคะ เอามาฝากเขาแล้วก็มีของหวาน มีของหวานด้วยที่เป็นอ่าขนมอะไรนะที่ห่อใบตองอ่ะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่ให้ดูที่หลังแล้วกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ ขนมแต่แบบว่าขนมหมกอะไรนี่แหละนะคะ แล้วก็มีขนม ขนมเอ่อมันสำปะหลังอะไรด้วยนี่แหละค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ กล่องก็ไม่แพงกล่องละสิบบาทแต่ได้เยอะนะคะ ก็คือแบบว่าสมราคานะคะ เดี๋ยวถึงที่นายังไงนะคะ มีใครอ่าอยู่ทำความสะอาดให้เราบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็เขาก็คือทำเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าบริษัทเขาให้ทาง ทางแม่บ้านทางของบริษัทที่เขาส่งมานะคะทำให้เราไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวถึงที่นายังไงค่อยว่ากันอีกทีนะคะโซดาก็นางชอบวิวค่ะ เห็นไหม เห็นแต่ขนของนางค่ะ เห็นไหมกับปากยาวๆตรงนั้นนะคะ หน้าเกิดมีใครขี่มอเตอร์ไซค์มาฟาดปากกันนะตุ๋ยระวังปากด้วยจ้ะ <laughs> โอเคนะคะ ถึงที่นาค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อ่ะนางยังแอบมาอยู่ตรงนี้อีกนะคะ วันนี้นะคะ ดอกจานก็เหมือนจะแบบไม่ค่อยอรังเท่าไหร่นะคะ รู้สึกจะร่วงโรยไปตามอายุไขของนางนะคะ เห็นไหมคะ ดอกจานก็ไม่ค่อยจะอ่านั่นแล้วนะโอ้ร่วงเร็วๆเนาะดอกจานอะ โอ้โห นี่น่าจะเป็นพวกนาๆนะคะ มาเก็บนะคะ ขยงขยะนะคะ นี่วัวก็อยู่เหมือนเดิมนะคะวัว สวีดัสสวัสดีจ้า ค่ะ อันนี้ใช่ใช่นานาละโอเนอะนะคะ กวาดอยู่นะคะ กวาดสนั่นหวั่นไหวอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีผ้าด้วยนะคะ professional มากเลยนะคะ นี่ค่ะน้าเรานะคะ น้าเราเวอร์วัง โอ้โห นี่นะคะ สองแรงแข็งขันนะคะ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะแม่บ้านของเรานะคะ ไม่สะอาดให้รู้ไปนะคะ เออมีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะ <laughs> อ้วนผอมจอมจอมขยันเลย <laughs> นะคะเนี่ยสองคนเนี่ยก็เป็นพี่เป็นพี่น้องกันนะคะ เป็นญาติกันเลยนะคะ อ้วนผอมจอมพลังเนี่ย <laughs> โอเค วันนี้ของเยอะเลยนะคะ ทับทิม มายกของด้วยจ้า มาช่วยยกด้วย มาเอาผ้าห่มของหนูเนี่ย นี่นะคะ มาเอาผ้าห่มซื้อไม่ใช่ผ้าห่มค่ะ ชุดเครื่องนอนของทับทิมนะคะ เครื่องนอนของทับทิมไอ้สีควันบุหรี่บุเหลอนะคะ เอาไม่ไปโรงเรียนเหรอทิม
มื้อนี้เขามาฉีดยาอยู่โรงเรียน
<laughs> โอเค ป้าว่าน่าจะปิดถาวรแล้วล่ะโรงเรียนนะโอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ยกไปเลยจ้ะ อือฮะ ยกไปเลยนะคะ สมาชิกนะคะ วันนี้เขามาฉีดยาที่โรงเรียนแล้วทับทิมนี่เข็มเท่าไหร่แล้วอะ
เข็มสองแล้วค่ะ
ฉีดหรือยัง
ฉีดแล้วค่ะ ครบแล้ว
แล้วใจสั่นเหมือนเข็มแรกไหม
วิ่งซื่อซื่อ
วิงเวียนใช่ไหมทรงพระวิงเวียน โอเค ส่วนนั่นนะคะ นางสาวไทยของเรานะคะ <laughs> อุ๊ย คือแม่จะอายนะคะ เวลาแม่ไม่ได้ใส่ฟันปลอมนะคะ เวลายิ้มนี่น่ารักเชียวนะคะป้าพี่ซี่ชอบเวลาแม่ไม่ใส่ฟันปลอมนะคะ คือ ก็ <laughs> เหมือนก็ดู <laughs> อ้าวแม่มากดไปเลยจ้ะนี่เอาบวบมาให้ เอาบวบมาฝากค่ะ
เออบวบวบแม่เฮาปลูก
เออ บักบวบใช่นู่น เอามาจากพันอ่าฟาร์มฝรั่ง เอามาจากอ่าฟาร์มของฝรั่งเขาเลย
อันแอนไหนก็ที่เอาอยู่
เฮ้
อันว่าอัน
เครื่องเฟอร์นิเจอร์ของโฮมโปรจะเข้า อ่ะ ยกไปเลยไอ้ไอ้ส่วนไอ้ถังไอ้ไอ้สีชมพูเอาตั้งไว้นี่เลยเพราะว่าเป็นไม้ถูพื้น
นั่นเราไปบอกเขาเนี่ยเขา เขาอีหยังขาย
เออ เดี๋ยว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 จะบอก เอาที่นอนทับทิมนะไปไว้ที่เตียงก่อนก็ได้ แต่ว่าไอตัวสีชมพูนะทีมเอามาตั้งไว้หน้าหน้าตรงเนี้ย ซื้อขนมจีนมาให้คนละชุด เออ จะได้กลับไปกินบ้านกัน มีน้ำยาใต้กับน้ำยา อ่า ฮะ อันนี้เอาไปไว้ที่เตียงก่อน เพราะว่าบ้านมันยังไม่ได้ทำความสะอาดนั่นแหละ ชุด สองพันกว่าบาทนั่นน่ะ ชุดเครื่องนอนน่ะ เออ ส่วนอันนี้เอาไปท้ายรถนี้ก่อน เพราะว่ามันต้องเป็นของในบ้านไม่เป็นไร โอเค
ทำมาเฮ็ด
อ่าฮะก็เข้าไปส่องก็ได้
มันเฮ็ดสะอาดแล้วมันก็เป็นตาเบิ่งอยู่ตัว
อ๋อแน่นอนค่ะ แม่แอบส่องแม่บอกว่าแม่ก็ไม่ค่อยได้เข้านะคะ อืมก็ นี่นะคะก็ซื้อผ้ามาไว้ให้เขาทำความสะอาดกันนะคะอันนี้ถุงมือ นี่ค่ะผ้าเช็ดกระจงกระจกค่ะเราต้องจับให้เขานะคะส่วนอันนี้ซื้อมาให้พ่อบ้าน อันนี้
โอ้โหฟังทั้งคืนเลยนี่
อือฮะทีเนี้ยซื้อมาให้อ้าวใครโทรมา
พลังแรงโอ้โห สุดยอด
กำลังแรงเวอร์วัง
ยอดสุดยอด มันเป็นไงทุน
สวัสดีค่ะ ก็นี่นะคะ รู้สึกแม่เขาจะแกงหน่อไม้ส้มนี่แหละค่ะมานะคะมามาให้พวกนะของเรานะคะส่วนป้าเพซี่นี่ค่ะก็ซื้อขนมจีนนะคะทั้งน้ำยาอ่าใต้กะทิใต้นะคะกับน้ำยาอ่า อะไรนะ น้ำยาแกงไตปลา มาให้อ่านานาก็เอากลับไปกินบ้านนะคะคนละชุดเลยนะคะซื้อมาประมาณห้าชุดนะคะก็นะคะเดี๋ยวไปอ่าให้เขา
มันว่าจั่งใด
กลับไปกินบ้าน
ห้ามขึ้นสียังไม่แห้ง
เอ่อ
อ๋อ
อ๋อแม่ก็ถามว่าไอ้ป้ายนั้นคืออะไรห้ามขึ้นตั้งตอนนั้นอ่ะตั้งนานแล้วเอาลงได้ตั้งแต่เขาทาสีแรกๆไงเขาทาสีบันไดแรกๆไง ก็นี่แหละค่ะแล้วก็ ซื้อเนี่ยไส้กรอกมาให้ลุงคริสด้วยนะคะ เผื่อเราอยู่นานนะคะมันก็จะมีแบบเขาย่างไม่ทันเสร็จเลยค่ะสองไม้เดี๋ยวให้แม่เขาไปย่างของเขากินที่บ้านก่อนเขากินนะแม่ มันมีอยู่ห้านี่แหละอันไอเนี้ยนั่น อ้าวยายคนนี้ให้มาไม่ครบห้าไม้ เออ
ไปท่วงเอา
เออเดี๋ยวไปทวงเอา นะคะ อันนี้มาให้ลุงอันนี้ อ่าฮะส่วนอันนี้ให้แม่เอากลับเพราะว่ามันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เผื่อลุงกินนะคะ
อือฮึ
เอาไว้ให้ลุงก็ ไว้ตรงนี้
มาเกี่ยวไปหน่อย
ก็นี่ค่ะขนมหวานเนี่ยที่ป้าเพชซี่อ่า รู้สึกเขาจะเรียกว่าขนมอะไรนะ อุ้ยคนละถุงถุงขนมตรงไหนเนี่ยอ๋อ
ขนมตะโก
ไม่ขนมอ่ะขนมหวานอ่ะ
อืมอืม
อ๋ออยู่ในถุงผักอ๋อโอเค
แล้วเพิ่นมาอันจักโมงล่ะน่ะคุย
บอกว่าไม่รู้โทรถามโทรบอกก็ได้มั้ง นี่ค่ะ อันนี้มีนี่ค่ะสำหรับมากินกับขนมจีนนะคะใครจะเอาผักก็ให้เขาแบ่งไปเอานะคะให้เขาแบ่งกันเองนะคะเพราะว่าเพราะบางคนเขาไม่กิน
โอ้ยมันก็สิกินข้าวเที่ยงอยู่นี่ล่ะ
นี่ค่ะขนมหวานนะคะป้าไปซีซื้อกล่องละสิบบาทค่ะ คือของที่นี่อ่ะไม่ค่อยแพงนะคะนี่ กล่องละสิบบาทมีขนมนี่ด้วยนะคะไม่รู้เรียกอะไรส่วนอันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะตะโก้
แม่นแม่น
ตะโก้นะคะ ตะโคตะแก่ ก็นี่ค่ะอาหารประมาณนี้นะคะ วันนี้แบบว่าไม่อลังการแต่ที่แปลกไปคือเตียงหายไปหนึ่งเตียงค่ะ
นู่น
เตียงหายไปหนึ่งเตียงก็ไปไว้ตรงนู้นเลยดี
มุน
เอาไปไว้ตรงนู้นเลยใช่ไหม
ยามบ่ายมานั่งพูน
โอเค <laughs> ที่ค่ะ โอเคนะคะ
โอเคแล้วก็ที่เจ็ดละ
ก็ไปเท่าใดล่ะจำนวนเงินน่ะ
พูดมึงที่ล่ะทับทิม
คือบ่บอกให้เรานั่ง
อันนั้น หมื่นเก้าพันสี่ร้อย เนาะ
หมื่นเก้าพัน
สี่ร้อยครับแม่นตัว
เออเอาเอานับให้
ครับหกร้อยเนาะ
เออ
ครับประมาณหมดอันละ
เออคือคือบ่ได้แถมก็เอาไปตามรถเอาหาลืม
ครับครับ กันกันรถตามนั่นแหละว่า
เออ
สิบ
ฮะ
หมื่นหนึ่ง
อันน่ะนับ ดู เอาเด้อเก้าพันเออ
ไว้นั่งกับคนเถอะ
เอา
ย่างกับพี่ย่างที่เราออกก่อนก็ได้ตัว
จะมีคนหนึ่ง
มันโบแมนเจ้าคิดผิดเด้ เจ้าคิดผิดไปตั้งสองพันนี่
ฮะ
มันเก้าสิบเจ็ดขั้น
ก็สิบเจ็ด
คูณเท่าไหร่เจ้าคิดขั้นเท่าไหร่
สองร้อย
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 ครับ
อ๋อ คิดอ๋อคิด
เจ้าเจ้าว่าเจ้าขึ้นแต่เพิ่นสองร้อยสามสิบ
เออ
บ่
โอ้ยเจ้าก็อย่าไปบอกเนาะ
บ่สามอันนั้นตั้งหากดอกอันอันเกียรติตั้งหากครับ
เอาเกรดพวกข่อยต้องไปจ่ายต่างหากบ่
ครับเกียรติก็เป็นอันตั้งหากอันรถละสามสิบ
บ่พวกข่อยเอาข่อยร่วมไปเลยดิ
เอออย่าร่วมอย่าร่วม
เออร่วมร่วมไปเลยก็ได้บ่เป็นหยังครับถ้า
อ่า
ร่วมไปเลยเพิ่นไปเคลียร์กันเอง
ร่วมร่วม ครับครับ
เบสเซตน่ะมัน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 นั่นเก้าสิบเจ็ดขั้น
ครับ
เก้าสิบเจ็ด บ่ไอ้ร่วมไปเลยให้เขาไปคิดน้ำเจ้าเองอะนะ
เออ
ครับ
เก้าสิบเจ็ดขั้นคูณ
สามสิบ
คูณสองร้อยสามสิบ
ครับ
มันตกสองหมื่นสองพันสามร้อยสิบบาท
สองหมื่นอืม
สองพัน สามร้อยสิบบาท
อัน เอาสองพัน
ฮะ
เอาเอาสองแต่สองพันปะ
เพิ่นแค่เอาสองพันอีกพันหนึ่งเพิ่นเออเพิ่นอ่ะย่ายก็เก็บ
โอ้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 เออเออ
สามร้อยสามร้อยสิบบาท
ไปค่าดูหลอกดูแล
อ๋อ
หารก็บักซ่านผู้ละร้อยอีทิมผู้ละร้อย
สะ <laughs>
ไป
เอา
จบ
สองพันเด้อน่ะสองพันสอง
นับดีๆเด้อครับ
บักซ่านร้อยหนึ่งทีมร้อยหนึ่งที่ถ่ายวิดีโอให้
ขึ้นขึ้นบ่ได้ได้บาทนี่เอาเอาน้ำเพิ่นบ่ได้อีกเด้
เออหน้าเบิ้งหน้ามันมันอันนี้
เออ
แต่เพิ่นเนี่ยสวีวีวีเขาเมืองอะ
โอ้ยอุตส่าห์ลดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
โอ้ยอย่าเป่าหลายให้กูไปแล่นี่
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวว่าเพิ่นเฮ็ดดี
ที่ได้พูละร้อยพวกนี่
เก้ายี่สิบ
เนี่ยมองก็ได้
มันเป็นนั่น
แปดร้อยพุ่นติ
มันเป็นสองหมื่นสองพันสามร้อย
สิบบาท
สิบบาทอ่า
เจ้าผันคิดว่าสองหมื่นสองพัน
ครับ
เจ้าลดให้เราพันหนึ่งหรือจังใดมันจะเข้าเนื้อจะบอ
สามร้อยแม่นบ่สามร้อยสิบบาทแม่นบ่
เออสามร้อยสิบบาท
บ่บ่เข้าบ่เข้านี่ส่วนนี่ อันหัวหน้าเสียของหัวหน้าอันรถนะอันรถรถไถนี่นะ
อืมอืม
อันมันหันเข้าอันนี้แล้ว
เอาแล้วมันจะว่าเข้าเนื้อเจ้าบ่พะน่ะ
บ่รถไถนี่มันบ่เป็นหยัง
อ่ะแล้วแต่ฉัน
เพราะว่าซอยกัน
อืมอืมอืมอื
เออ
เราก็เว้าบ่ยาก
เอาหมื่นเอาสองหมื่นสองพันแต่แม่
เออว่าบ่ยากคนเว้า ดี
ครับ
อืม
บ่
ดีจ้ะ
ครับ
บ่เข้าเนื้อเจ้า
น่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเก่าเด้อดีต
บ่บ่สามร้อยสิบ
เออแม่น
ผู้ใหญ่บ้าน
บาทนั่นบ่เป็นหยัง
แม่น
พอเพิ่นเจรจาดี
เออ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 
ครับ บ่เป็นหยัง
โอเค
ไปหูอยู่
เมื่อวานนี่แม่เมื่อวานนี่แม่แหล้วเงินมาให้ผมก็ให้ยังให้เราสองร้อยเด้
โอ้แต่ว่าแล้ว แล้วก็
บ่
หมอ
อ้าวขอบคุณหลายๆนะ
เราอัน
นี่ค่ะ
เราเราหาไว้ในบ้านน่ะนะอันในเงินนั่น
เอ อ
จักพัน
ให้เอาแบบแบบสบายใจเจ้าเด้อ
หกพันบ่ ผมก็เลยเอาให้เราสองร้อยผมก็เอาสี่ร้อยนะ
เออ
งามบ่ล่ะ
เขามี
อิหยังนะ
ของนั่งสมาธิ
หนังสืออัน ท่วงมาว่า
ของคิดเพิ่น
เออของข่อยคือกัน
ก็ไป
เออ
นั่นล่ะของอีเพชรก็ฮอดแต่
เพิ่นจะ บ่เห็น
โอ้
ไปท่วง
บ่สั่นสามสั่น
ไอ้
ข่อยว่าเอ้าบ้านมันคือเป็น
เออแบบ
ไอ้
สี
มัน
พวก
ฟ้าๆว่าซั่น
มีสามเพื่อสั่น
แต่แท้เขามาท่วง
พวกฤาษีดัดตนนั่นบ่
เอ อ คิดเพิ่นจะไปดัดตน
บักหำอ้างว่าคู่มือเดือนต้นเดือน
ดัดจังใดดัดไขมัน
โอ้
เลย เขาบ่เลี้ยนไปให้สองเดือน
เออพวกฤาษีดัดตน
เออโอ
หรือว่าเดือนหนึ่งหรือยังไง้อย่างนี้
เออ นี่ค่ะ อ่า เราจะไปไว้ในห้องอ่ากระจกเวอร์วังของเรานะคะ
โอ้นั่นบ่ห้องดัดตน
เนี่ย อือฮึ
เออ
ตาย
ฤาษีดัดตนดัดตน
เฮ็ดเฮ็ดสมาธิพร้อมที่ท่าน
อือฮึ
แต่กี้ก็เที่ยวไปกับมันนั้นมากับลุงหมานเนาะก็เห็นเรืออยู่จังว่าจำได้อยู่
แม่ แต่กี้ก็ไปนอนอยู่น้ำปูขุนพุ่นล่ะแต่คนยังเรียนหนังสือ
ครับ ครับจำจำได้อยู่นะ
กับอีบี
ครับ
กับบักเปิก ไปนอนดำหน้าอยู่บาดดำหน้าวันแม่ยังบ่ทันแล้วเด้ก็พาน้องหาเก็บดอกมูกมาไหว้แม่ ดำหน้าขึ้น
จังว่าหน้าหน้าพุ่นกับไปเฮ็ดกับเพียงกันปัญญังแล้วอันมันจกดีอยู่เลย
เออดีนั่นล่ะแต่ว่าข่อยบ่ไปเบิ่ง
จกเอาดินนั่น
แต่ว่าดินดิน
แต่ว่าหมู่ว่าคือบ่
ฤาษีดัด
แนวเนี่ยมัน
ไปเบิ่งบ้าน
ตน
มันผสมกับอันนั้นมัน
น้ำนั่นว่าก็สิเบิ่ง
ฝรั่งเขา
มัน
ให้อยู่ดอกว่าซั่น
จะมักจังซี่
ดินงามอยู่ครับ
นี่มันมีสั่นเห็นบ่ห้องกระจกใหญ่ๆมันจะมีสั่นอยู่สามอันนั่นแหละจะเอานี้ไปตั้ง
เออ โอ้โอ้เห็นเห็น
โอ้อันว่าจ้างกิตติมศักดิ์ไปติดนี่
เออ นี่ล่ะสิเอาอ่าฤาษีดัดตนนี่ล่ะมามาตั้ง
ว่า โอ้ย
แกนี่ล่ะ ฤาษีดัดตน
มันว่าหน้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 า อัน
อ่าครับสำหรับอ่าขอบคุณหลาย
จ้าจ้ากินข้าวแล้วบ่จ้า
กินละ
อ๋อโอเคค่ะค่ะ
เออเออครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่รถไฮเดอร์ค่ะ
ไปอัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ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 โอ้ยบ่เป็นหยัง
เฮ็ดให้ยายหม่องมีเตียบ
บ่บ่เป็นหยัง
เฮ็ดให้ยายหมองมีทิพย์
เออ ยายหม่องเลยได้เตียบเลย
เสียค่าอัน ไฟก่อน
เออไป
จ้า
จ้า
น่ะ
จ้าจ้า
ออกทางพิลานาทางศูนย์นอนบ้าน
ครับคุณต้องพูดนะ
ติบเราเฮ็ดกับเขาวมาเลี้ยง <laughs> สร้างนั่นล่ะติบเรา
อ๋อ
อืม
แต่ว่าประเภทแล้วก็ดีดีเด้เราบ่เคยถิ่มพี่ถิ่มน้อง
บ่
พ่อแม่เรา
แม่น
จะได้อยู่
โอ้
จบ
บักเปิกกับลุงหมานไปไวโพด
ข้าวขีด ข้าวขีดเพิ่นไปเฮ็ดกระจกเพิ่นพุ่น
แม่ แม่น
แต่แม่นมันอยากมาอยู่เนาะเฮียนมันมันก็อยาก
มันอยากมาอยู่เราเรา
แม่นเราเราเราเฮ็ดเอาเอง
โอ้ย
อึดอัดแห้ง
เรานั่นของเราบ่อยู่
เฮ็ด
ครับ
ห้องเรา
นี่มันบ่ได้เหยียบตีนกันคืออยู่เชียงใหม่อยู่หันแฮงบ่มีผู้ใด
แม่นบ่ แม่นบ่อยู่ห้องเราแม่นบ่นี่ บ่ป้า
หึ
ผู้ใดเฮ็ดแนวกินก็ดังเลย
อยู่ห้องเราแม่นบ่นี่
ห้องนี่ละห้องนี่ละห้องนั่งสมาธิเล่าห้องเราจะดัดตน
น่ะแม่นอีหลี อ๋อ
เราจะไปเป็นฤาษี เนี่ยจะเอาขึ้นไปตั้งให้เล่าง่ายื
อ ม
ปรึกษาผมได้เด้อปรึกษาอาจารย์ซ่านได้
หยังดัดตน
สมาธิ
ดัดให้มันเลิกเราให้ได้ก่อนเถาะจังสิ
โอ้คือสิเป็นไปบ่ได้
หาทางมัน
<laughs> มันเขา
ดัดแบบนั้นบ่เอาขึ้นมา
มันเขาที่เส้นเลือดเลย
บ้าเขาจังไดบอกซ่านโอ้
มันเข้าเส้นเลือดแล้วสิให้มันบ่กินนี่มันก็สิ
ลุงขอโทษ
เขาก็ว่าได้
สั่น
ว่าสิว่า
ห้าม แต่ว่าให้
ว่า
เพราะว่า
กิน
สิว่าบักอัน
ให้ค่อยๆ
หน่อยๆ
นั้นนะ
นอน
อย่าไปกินเยอะกินพอหายอยาก
ว่าสิว่าบักโซ
อย่าสินำมือกวดเนี่ยสองกวดใหญ่ให้มันลดกวดใหญ่หนึ่งหันย่างบ่ลดบ่ได้อย่าเว้าแม่มัน
บักโซ่มันก็กินแบบนี้ล่ะ บ้านนี้เมียมันรำคาญเราไปออกเลยกับแม่มัน
อันนี้ผ่าแบบดี
กวดน้อยดอก
ซักนี่ล่ะซักกลางกระผากนี่
เด้ เก็บไว้
วนบอกเอาถังสีมาไว้แล้วไปไปใส่เหล่าโท่ได้ยังนี่
เศร้ากินเลยเหล่ายา เศร้ากินเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าดิ
เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ด
แต่ว่าเขาอยู่
โอ้โห
โอเคหนูจะกินข้าวหนูไม่ได้กินข้าวเช้ามาได้นี่
อ่ะกินกินกิน
กินอยู่บ่ป่นสิต้มน้ำข้นป่นให้
เออ คน
เอาไปยัง คน
น้ำ
คันบ่ไปส่งกินอยู่บ้านพุ่น
วัด
บออยู่บ้านที่เอาไปมือน่ะก็ยังยั่งอยู่
อืมเช้าอย่าไปจ้ะ
บอก เนี่ยไปแต่น้ำไป
เอาไว้
อันนี้ขนมจีนเนี่ยกะให้พวกหน้าเพิ่นกลับไปพุละสูตรบักบักบักโอ้ยผักก็ลืมให้พ่อใหญ่นั่นไป
ผู้สาว อืม
อันหรือจะเอาไว้นี่มันมีตั้งสี่สูตรผู้ใดบักซ่านเอาไว้นะมันจะมีทั้งน้ำกะทิ
เอาไปแล้วผมเอาไปแล้ว
แกงไตปลาบ่ฮู้ผู้ใดมักอันใดเออ
ผมเอาน้ำกะทิ
เออโอเคมักอันใดก็เอาอันนั้น แล้วจะกินแกงหน่อไม้ย่าย
แซ่บเด้ ลองชิมมึงแล้วเราเฮ็ดแซ่บอยู่แต่ว่าแต่เสียอย่างเดียวเราตำ
อืม เอาพวกหน้าจะกินเลยบ่จะกินข้าวเที่ยงน้ำข่อยเลยบ่นี่
โอ้ย
บ่บ่เขาจะกินไปหันแต่ละเพเตี้ยนั่นอาสิกินนะหนู
แล้วเด้อใจเตี้ยมันมันบ่ทันกิน นี่
เออโอเคเดี๋ยว
กินบ่น่ะ
มันสิมาบังคับให้กันกินต้องกินเต้าวังหัน
พักนะ
กินเช้าหันก็ขึ้นไปหัน
กูก็สิบ่อ้วนย่างปันซ่าง
เจ้าเอามาแต่ไสนาอันผักกะกินเนี่ยนี่
แล้วผู้ใดมาขอปลาไหลไปนี่
โอ้ยอยู่บ้านมันสิอึดบ่
เออนี่ละเอาเนี่ยนี่ละมา
แม่นแล้วหันบ่ทันแก่
เอา เอารุ่นนี่ละนี่
นี่ละรุ่นน้อยกว่านี้ก็มีเดี๋ยวกูไปหาเก็บบ่ดอก
เออนี่ละมัน ใส่อันมีกะทิแซ่บรั่วเตียนนี่
บ่ไปหาเบิ่งผักอัน มันบ่ทันปงบ่สูอัน
อันนี้พักแบ่งเอา
ผักติ๋วผัก ติ๋วผัก
เนาะ ผักเมกบ่
อืมผักเม็กอืม
ผักเมกน่ะสิปรุงอยู่แต่ว่าสิแก่แน่บ่แก่แน่
โอ้ยปรุงอ่ะเด้มันตกฝนตกเมื่อทีเดียวมันปรุงหมดเด้
อยู่ไสล่ะ
มันนั่น หน้าลุงน้อยมีบ่น่ะสุใจ
จ้ะ
เดี๋ยว
เห็นเพิ่นอันนี้เบิดแล้วบ่
มันแก่เบิดแล้วบ่แม่ใหญ่
ไปหามาในเด้อวันที่สิบละถือมาเด้อ
คันหาได้เนาะแม่ใหญ่เนาะคันถ้าว่ามันแก่เบิด
แต่ว่าผักกระโดนอยู่หน้าไอ้แม่ยายจากมันก็มันตะโลนไปแต่ว่าวางของอี
อืม
หนูอยู่ใต้ขอบกล้วยนั่นถึงเป็นปอกกระโดนนะ
อืม
แต่ว่าแซ่บอยู่ได้ยาโคกกระโดนจ้ะแซ่บอยู่ได้จ้ะ
กูเบิ่งอยู่เด้ ฮะ บ่นั่น นี่ค่ะ
เออแซ่บอยู่ได้เบาอีหลีจ้ะ แต่ว่าผู้มักได้ล่ะผู้
อย่าเด้
ปลาอย่าง
ตกลงไป
มักก็ว่า
จะไปตบหู
ปลาอะไร
บ่ค่อยฝาดได้ล่ะ
มันเด้
ปลาอะไร
ป้าได้กินบ่
เอ้า กันจะพูดก็
ฮะ
ฮะ
ป้าได้กิน
ตบหูมันที่ล่ะ
กินหยัง
กินอันนั้นนี่ผักกระโดนอยู่บ่
ป้อบ่
อืม
กิน
เนาะบ่ฝาดเนาะ
เราอันสองหมื่นสองพันเนาะ
แซ่บ
อืมน่าโอเคนี่จริงมันต้องสองหมื่นสามเบสเซ็ตนะ ส่วนเราจะไปเคลียร์ก็เขาจะได้เรื่องของเรา
มันคนบ่ขี้ที่ดอกด้วย
โอ้
อืม
คน
แล้วก็บอกง่ายเนาะ
บอกง่ายแห้ง
โหแต่ละท่านี่บ่ธรรมดาเด้นี่
แล้วก็เห็นข้างๆแล้วก็ไปเฮ็ดหน้าแดนเดียว
บ่ว่าบ่ปวดขาเด้นี่
อืม
พ่อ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 กันนะครับนั่งสมาธิเพียกคนเดียวนี่
มัน คอยคอยคอยลองอันนี้มากันจ้ะ
ยังว่าเราว่าเราเคยเป็นอยู่โอ้ยก็เคยตัวพ่อไปดำหน้าก็ไปดำหน้าเดียนเดียวกันเลย
ปฏิเฮ็ดแบบบ่ จังได
แล้ว เฮ็ดแต่ขามันลงที่ล่ะ
หาที่นอนไผของอีนั่งทิม
เออเฮ็ดขาแตบกัน
หืม
ของอีทับทิม
เออ
จังได
ผาปู
คือว่าไปไว้หน้าห้อง
แค่กินกัน
เขายังทำความสะอาดเลยทำความสะอาดจังไปถิ่มไว้
โอ้โห
หมอนนั่นก็จะเอามา
มันต้องถู มาน่ะมากินน้ำกัน อาซามีเจ้าไปใส่
โอ้ย
นี่แหล้วมันมองยากมันสิได้ขนนั่นแรง
อันใด
ขยะนี่ขนไปใส่หน้าให้เพิ่น
เออเออ นั่นขนไปวางนั่นละวางต่อตาล
บ่ได้ดอก
มันบ่งามบาง
นั่งนั่งแล้ว
ขนไปแล้วก็จูด
มา เอาเก้าอี้มา
อ่ะ
ให้
บ่จูด
ท่านแสบเลยป้าจ๋าท่านแสบเลยจ้ะ
บ่จูดก็บ่เป็นหยัง
ฮะ
เอาเจ้าบ่จูดไล่ขาหญ้าไว้บ่
คือเก่าซ้ำมีแต่ขังน้ำเท่านั้นนะยาไว้
โว้ยขังน้ำคือเก่า
บ่คือตาย
โอ้ยหน้าอีดาวไปเบิ่งแหน่ขังน้ำใส่นี่แล้ว
อืม
ตาย
อันไหนก่อน
ยาไว้ อันบ่มีน้ำน้ำเครื่องๆกลางๆน้ำ
แปลกหนอเด้แม่ใหญ่
คันตันน้ำใช้ได้นั่น คันฝนดี
จ้ะ
มึงบ่เหลือขึ้นอยู่แต่บ้านลอมแมมแยม
อืม
บ่เห็นบ่หน้าบันดอนติ้ว วีเพชรเพชรก็พออัน
แห้งหลายตัวติ
แต่กี้หน้าข่อยก็บักหลายหนึ่งเย็นนี่บ่ค่อยมีปานใดเด้อือ
ป้าทะแบงพ่อพ่อบัดปูแวงหน้าอย่าเอาเด้อแห้งใด นั่นล่ะให้นั่นล่ะ
มันมีน้ำหลาย
พ่ออย่าเอาเด้อวางนี่ว่า
แกน
แกนป้าตะแบง
แกนแห้ง
มันได้มา
หญ้าไว้กะหลาย
ยัง
ไป
น้ำบ่
ก็ไปทั้งลุมอยู่บ่
เสียงขึ้นรถ
เพื่อผู้นี้
อัน
อาหาร
หันมีน้ำขังนั่นบ่
ยินบ่ น้ำมอง
ฮะ
มองผมไปเกี่ยวเขากับที่ทุนทหารลาบ
นั่นละนั่นละนั่นละให้นั่นละ
โอ้ย
เอาพอเรา
หญ้าไว้ที่สุด
สิไปใส่
จ้ะ
เลย
แอวก็ปวดเพราะแอวบาดเขาลาบไปให้น้อยจะบ่หึงเหรอ
อืม อืม
พ่อไปใส่มาเนาะ
โอ้เราสิ
อยู่เฮือน
มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน อืม
เอาเด้อเด้อ
เราสิไปซื้อน้ำแข็งเลย
มาแม่เจ้ามานั่งกินสิ
อ้ากินโลดป้าจ๋ากินละเด้กินโลดจ้า
นั่นหันมันอยากไก่มันหวดขับปุ่
ก็อืม
กินกิน
นนั่น
กระปุ่นก็มี
โอ้ยกินแล้วขอบคุณจ้า
อืม
ปุ่นว่าจะอึด
มันว่ากิน
กินแล้วป้าจ๋ากินแล้ว
กินซะก่อน
มาแล้ว
อืม
คือว่าเห็นอะไร
อ้าวพ่อให้ทิมซื้อมาให้น้ำแข็ง เข้ม บอก มันบ่ได้ยิน
ได้ยินบอกกันนั่นแจ้งบอก
อืมขับรถเหรอติ
เอาให้เข้าไป
ฮะ ผมลูกน้ำตาลเนี่ยเส้นเลือด
อืม
ไปกินหลายเลย
นึกว่าไม่เราจะมากินข้าวน้ำพะไง อุ้ย
อ๋อเรามาเอาแต่เงินผมติดเขาม่วงไปเสียค่าไฟ
อันตัวนี้ ว่าจังไดนี่ เอาออกเลยบ่
อืม
หยังลูกอะไม่หยัง
ไม่หยังไม่หยังไม่หยัง
หึ ไม่หยัง
บ่หันบ่กัดเล่าเล่นน้ำเล่าแล้วก็บ่เป็นหยังเด้
ว่าแต่ไปดินหนอง อื้อหือ
บ่เป็นจังซี่อย่าเฮาเล่าก่อนนั่นล่ะเรา
ไม่หยังก็ได้
อืม
ว่า อันดมของจังสิก็แล้วไปดอก
ไม่หยังจ้า
ไอ้หนังพ่อหลา
มันโตมองกลางเห็นบ่มันมันเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโรงไว้
สรุปมันซ่อนน่ะเป็นยังไงอะเนาะไอ้ทีนี้บ่เป็นหยัง
เขาว่าเอาเรื่องมันบ่เจ็บมันก็บ่เป็นหยังเด้
บ่เอาเรื่อง
จักแล้วแม่ก็เดาไปซั่นล่ะบ่ได้ยินแนวว่าได้ลงไปเฮาเดาเฮาไป
รถบ้านเฮาอยู่บ่
รถมันปิกอัพอาจมันสิเสียดผิวกันซื่อๆนะ
อืม
ปิกอัพกับมอเตอร์ไซค์
แต่น้องคนนั่นบ่
แต่นอกคุณน่ะ
อืม พนักว่ามันน้องคน
มันเจ็บอยู่บ่